สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมชมรมสื่อดอนเมืองและหนังสือพิมพ์ออนไลน์เฟซไลน์นิว ประเด็นข่าวเล่าความจริง อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบสอง นำท่านผู้ชมล่องใต้ไปที่โรงเรียนบ้านคอลอตันหยง อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ไปชมเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรตุยงโดยการนำของพันตำรวจโทวสันต์ลักชาติพานิชสารวัตรใหญ่ พันตำรวจตรีชวิตวัยวุฒิสารวัตรปราบปรามมอบหมายให้ร้อยตำรวจโทสุพนัสไกรสอน รองสารวัตรจราจร ดาบตำรวจมุสาหลีเยาคณะทำงานกองเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดปัตตานี บรรยายให้ความรู้กับคณะครูอาจารย์ตลอดทั้งนักเรียนโรงเรียนบ้านคอลอตันหยงเรื่องการใช้รถใช้ถนน พระราชบัญญัติการจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระราชบัญญัติเกี่ยวกับรถยนต์และพระราชบัญญัติเกี่ยวกับความสะอาด การปฏิบัติตัวเมื่อติดอยู่ในรถเราจะต้องทำยังไงเอาตัวรอดอย่างไร การเอาตัวรอดเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นในโรงเรียนอาทิเช่นเหตุกราดยิง อบรมฝึกสอนให้รู้วิธีการหลบหนีวิธีการซ่อนตัวตลอดทั้งวิธีการที่จะต้องต่อสู้กับคนร้ายยังไงทำให้น้องๆทุกคนที่เข้าอบรมในวันนี้ได้รับความรู้เพื่อนำไปปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงสามารถเอาตัวรอดได้เราไปรับชมบรรยากาศด้วยกันครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนักเรียนก่อนนะครับ พี่ร้อยตำรวจโทสุพนัทไกรสอนหรือหมอต้อนะครับรองสารวัตรจราจรสภ.ตัวยงส่วนผมดาบตำรวจมูสาเลียว เลขาจังหวัดปัตตานีด้านความมั่นคงและก็อาสวะการโยธารับผิดชอบสื่อจังหวัดภาคใต้ จบรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองมาโดยตรงเลย น้องข้ามเลยแล้วก็ข้ามแล้วถ้าเกิดเป็นของประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาจะหันกลับมาแล้วโค้งคำนับให้กับรถที่เขาจอดให้เรา นี่คือธรรมเนียมของญี่ปุ่นเขาจะมีเขาจะมาเขาจะมีตรงนี้เลย น้องๆหัดไว้เลยนะครับเวลาข้ามถนนเสร็จน้องก็หันมาโค้งให้กับรถที่เขา
เดี๋ยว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  ถ้าโรตีแผ่นใหญ่อยู่ใกล้กันไม่ได้เดี๋ยวเตาไหม้ อ่ะเอาใหม่